นะคะ วันนี้อยู่กับช่องน้องแตงโมขี้ดื้อนะคะ วันนี้เอาขี้ดื้อมาทับ เนื่องจากฝนตกนานๆทีหนูจะได้ออกมาแบบนี้นะคะแม่ๆนานๆทีหนูจะได้ออกมาแบบนี้ค่ะแม่ๆดู เพราะปกติน้องจะอยู่แต่ในโรงช้างค่ะคุณแม่ไม่ให้โดนฝนโดนอะไรเลย
ใจพี่ต้องใจงงแล้ว
แต่วันนี้ก็คือให้น้องเล่นเต็มที่ไปก่อนนะคะ แบบ เหมือนอยู่ช้างป่าเลยเนาะแบบธรรมชาติเลยค่ะวันนี้โอ้ยดู วันนี้ให้พ่อให้หนูแบบเล่นธรรมชาติเลยลูกเอาที่สบายใจเลยลูก เออ เอาที่สบายใจเลย ช้างพี่โชคชัยนะคะงงเลย เราเล่น เอาที่สบายใจเลยลูกวันนี้ปล่อยให้เล่นนะ วันนี้ปล่อยให้เล่นนะคะ ดูหน้าดู <laughs> แม่ดูหน้านะคะ เล่นแล้วเล่นแล้วเอาวันนี้หนูมาเล่นกลนะคะแม่อู้งัดต้นไม้แล้วพี่เต้น งัดต้นไม้ เมื่อกี้เอางวงงัดต้นไม้ วันนี้ปล่อยให้เล่นเต็มที่เลยลูกเอา ดันต้นไม้อย่างเดียวเลยแม่ดูห้าวขนาดไหนแล้วแม่ยิ่งกว่าช้างงาอีกแม่ดู โอ้โหดแท้ลูกดู ยิ่งกว่าช้างงาอีก <laughs> ช้างงาแบบอยู่นิ่งมากแม่นะคะ แกดูแต่สาวห้าวของเราเลยค่ะแม่ ดูท่าไม่ตายนะคะท่าเตะสายฟ้าเอื้อเอื้อ เอื้อเอื้อดันต้นไม้อีกเอื้อ ต้นไม้เขาหักเด้อโม
ทุกคนแล้วต้นไม้โม
ต้นไม้จนแบบว่าแม่ขยับได้แล้วหมายถึงว่ามันจะผุมันจะล้มของเขานะคะแม่ดูโอ้ยเนาะอู้ยกล้อยกขาอีกโอ้ยเนาะขนาดไหนแล้ว ถ้าเราไม่ใส่โปกเนี่ยก็คือเล่นแรงกว่านี้อีกค่ะแม่ โอ้ยเนาะ เราต้องใส่ปลอกไว้นะคะแม่ เพราะช้างก็คือแบบว่า น้องดื้อนะคะแม่ก็คือถ้าใส่ แค่โซ่อันเดียวก็คือแบบขาดเลยแหละแม่เพราะเล่นกลด้วย โอ้โอ้ลื่นลื่นลื่น อืออือ อือ อู้เล่นแล้วแม่แม่เล่นกลแล้วใครที่บอกว่ายังไม่เคยเห็นช้างเล่นกลนะคะจะเล่นอย่างนี้เลยนะคะแม่แม่ เราก็ ดูโอ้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  เล่นขี้เหร่เลยลูกดู โอ้ยเนาะกลิ้งแล้ว <laughs> ผู้บ่าวมองเลยลูกผู้บ่าวแบบว่าหนูทำอะไรเนี่ยฮะ ดูไม่อายผู้บ่าวเลย ไม่อายบ่าวเลยลูก วันนี้ปล่อยให้เล่นเต็มที่วันเดียวนะคะ เพราะน้องนะคะเวลาฝนตกอย่างนี้จะชอบน้ำมากเลยค่ะแม่แม่ จะชอบน้ำจะชอบเล่นน้ำ เหมือนน้องอยู่ในป่าอย่างเงี้ยค่ะแบบจะเล่นกลนะคะช้างเล่นกล เวลาช้างเล่นกลแล้วพ่อควานแม่ควานไปห้ามนะคะก็คือไม่อยู่หรอกค่ะแม่แม่ เอาไม่อยู่ <laughs> ก็เลยปล่อยให้น้องเล่นไปก่อนเลย โอ้ ถ้ามีขนายก็คือขนายหักหมดอะค่ะแม่แม่ ถ้าแตงโมนะแม่แม่ ขนายเราถ้าแตงโมมีขนายนะคะ หักหมดเลยไม่เหลือเลยดูแต่ว่าน้องเอางวงนะคะงัด ไอ้งัดตรงดินอะ ดูดูอ่ะอ้าวโดดอีก โอ้อุ้ยดูอ้วนมันเล่นดูนะ อ้วนมันเล่นดาว สนุกเลยเละหมดครับ บ้านพี่โชคชัยครับฝีมือน้องแตงโมนะคะ โอ้ ไม่อายบ่าวเลย ผู้บ่าวแบบไม่เล่นไม่อะไรเลยค่ะผู้บ่าว วันนี้ให้เล่นเต็มที่นะคะ <laughs> เออ เออโอ้วิ่งแล้ว เออต้นไม้ต้นไม้ เหมือนหมีแพนด้าเลยแม่แม่ ห้ามไม่อยู่นะคะยิ่งกว่าช้างช้างงาช้างตกมันอีกนะคะ โอ้โอ้ลื่นนะลูก โอ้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  สุดยอดเลย วัยกำลังดื้อวัยกำลังมึนเลยค่ะแม่ๆช่วงนี้นะคะอายุ 13-14 ปีนะคะคุณแม่ แตงโมขี้ดื้อนะคะดื้อสมชื่อเลยนะคะ เตะดินแล้วขุดดินแล้ว อืม
เล่นได้วะ
เล่นดินแล้วพ่อหนูเล่นดินแล้ว เละหมดค่ะที่นอนบ้านของโชคชัยเนี่ยค่ะ <laughs> เละหมด อ้าวยกขาหลังแล้วค่ะแม่ๆยกล้อแล้ว ถ้าไม่ตายก็มานะคะ ถ้าเตะอะไรเนาะแม่ๆช่วยตั้งชื่อให้หน่อยนะ <laughs> ถ้าเตะอะไรก็ไม่รู้ถ้าเตะสายฟ้าเหรอคะแม่ๆถ้าไม่ตายเขา อืม เอื้อ ถ้าพ่อควานไปอยู่ก็คือพ่อควานเสื้อเปื้อนหมดเลยค่ะแม่ๆเหมือนวันนั้นเล่นดิน เสื้อพ่อควานเบ้นเปื้อนดินของแตงโมเต็มเลยนะคะ เอื้ออ้วนมันนอนแล้วมันนั่งแล้วนะคะ นานๆจะได้ออกทีแม่นะคะ ต้องเอาให้คุ้มใช่ไหมแตงโม ถ้าทับแล้วก็เล่นอย่างนี้ไม่ได้นะแตงโม <laughs> ถ้าทับแล้วเล่นอย่างนี้ไม่ได้นะ เออดู มันจะพังบ้านเขานั่นนะ มาทีไรอะไรทุกที <laughs> เออเล่นแล้ว เป่าดินใส่แล้วตอนนี้เล่นดินแล้ว เล่นยังไม่อิ่มนะคะตอนนี้ กระดินกระจายเลย ชนอ้าวอ้าว ชน อย่างห้าวอ่ะแม่
โอ้
<laughs> อย่างว่า เสาน่ะนะโอ้ อือ
ตายแล้วกู
เสา
มีเงินเสียค่าเขาเลยพอเอง
โอ้พ่อไม่มีเงินนะลูกเสาเขาหักหมดเด้อ เออเต็มที่เลยนะคะ สุดยอด ถ้าเตะไม่ตาย โน่นทำเป็นหลุมแล้วแม่แม่ทำเป็นหลุมเหมือนอยู่ที่บ้านเลย เออเนาะ เดี๋ยวน้องขวัญขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะแม่แม่นะคะ พอดีว่า เราจะลงไลฟ์ก่อน